สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอน ประชุมโคลงโลกนิติ รำฟ้อนสุนทรด้วยรูปา ร้องขับสับเสน่หายิ่งแท้ มวยปล้ำล่ำสันสามารถจึงดีแฮ รักกับชังนั้นแลเพื่อลิ้นเจรจา